ทำให้ผม
แตก
ก็ไอ้
นานแล้วค่ะเป็นเดือนแล้ว
ทำผักนี่มันก็ก่อนที่ผมจะไปทำงานในเมืองอีกนะ
กระแทก ล้ม
ที่ไปอบรมอยู่ที่ไอ้ อะไรติงตกอะไรเนี่ย ชุดพี่เวกหรือชุดพี่ปัญญาเนี่ย หนึ่งในนั้นผมก็ไป ชุดแรกชุดบุกเบิกนะแต่ผม
เดี๋ยวนี้กะทิเป็นไรก็ไม่รู้
ไปประชุมไปฟังแต่ละเนี่ยผมกลับมาเนี่ย
ตีแล้วอ่ะ
ยังไม่ได้ตี
แบบผมตอนนั้นผมยังไม่เข้าใจว่า ผักอินทรีย์นี้จะทำยังไงผมก็ตัดสินใจไปทำงานในเมือง
แม่เรานั่งกันได้ไหม
พวกพี่ๆเขาก็ทำ ต่อสู้เลยมา
กินกับหมูเค็มได้ไหม
ทีนี้ไปอยู่ในเมืองมันก็ไกลบ้านไกลครอบครัว
กะทิ
ไกลลูก <laughs> ก็ทุกอย่าง เหมือนกับว่าอยู่ในเมืองมันไม่อิสระแล้วก็มันไม่เป็นของตัวเอง
ไปกี่ปีคะพี่ไปกี่ปี
ก็ ไปไปมาครับบางทีก็ 2 เดือน
ต่อไป พอกะทิแกล้งอยู่พอกะทิแกล้งหนู
3 เดือนก็ไป บางทีก็เป็นปีครับเป็นปีหลายปี
ผู้คุมก็จะไม่เล่นด้วย
ไปไปมาๆครับ
งานส่วนใหญ่ที่ไปทำนี่ไปทำ
ก็เป็นกุ๊กครับเป็นกุ๊กบ้านเด็กเสิร์ฟบ้างอะไร ก็มาทำให้ผมกลับมาครั้งสุดท้ายนี่ก็ มาทำให้พวกพี่ๆเขาก็ยังอยู่ใช่ป่ะ ได้ปรึกษากับครอบครัวว่าจะเอายังไงเพราะว่าไปทำงานในเมืองเนี่ยกว่าจะได้แต่ละบาทต้องกลับมาค่ารถอยู่ทางนู้นก็ต้องเสียค่าไฟค่าน้ำอะไรต่างๆเนี่ย
หนูว่าอยากดูแค่
เพราะว่าถ้าเราไม่มีเงินอยู่ในเมืองก็อยู่ไม่ได้เราคิดว่าเราก็มีพื้นที่ที่จะพอทำ เลี้ยงครอบครัวรอดเรา
ตอนแรกเล่นกันอยู่ดีๆก็
ก็ทำให้ผมนึกว่าถึงเรามี
เอาอันนี้ฟาดแต่ตรงนี้หาย
ถึงเรามีพื้นที่ 20 หรือ 30 ไร่ถ้าเราไม่รู้จัก
หายแล้วเนาะ
ทำมาหากินมันก็ไม่เกิดประโยชน์ มีพื้นที่ไร่2 ไร่ถ้าเรารู้จักทำก็มีประโยชน์ กลับมาแล้วก็ <coughs> สังคมก็สมัยนี้ก็เต็มไปด้วยสารเคมีใช่ป่ะแต่ก่อนผมกลับมาก็ทำข้าวโพดอยู่ปีหนึ่ง ได้10,000 กว่าบาท 10,000 กว่าบาทก็ทำให้ว่า มันยังไงทำให้รู้สึก ปวดใจอะเวลาผลผลิตออกมาเนี่ย ที่เราได้มาเนี่ยกับผลผลิตเราลงทุนรุนแรงไปเนี่ย มันไม่ตรงที่เราหวังไว้อย่าง
เล่นขับรถไฟดีกว่า
หมื่นกว่าบาทแล้วเราลงทุนไปเท่าไหร่คะที่ได้มา
นี้ครับ ก็ 10,000 กว่าบาทลงประมาณสัก 5-6 พันค่าปุ๋ยค่าพันธุ์ค่ายาพวกนี้ พอช่วงนั้น
ยังงอนอยู่เลย
มันเกิดโลกร้อนแล้วก็ทำให้ผมกลับมาทำอินทรีย์ก็สิ่งแวดล้อมแล้วก็ทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่ในบ้านเราถ้าเราทำข้าวโพดเรื่อยๆเนี่ย มันไม่ใช่ว่าแค่เราทำร้ายตัวเราคนเดียว ทำร้ายทั้งธรรมชาติแล้วก็เพื่อนร่วมในชุมชน แล้วก็ผมก็ตัดสินใจทำผักอินทรีย์ก็ปรึกษาพี่เขาว่า ก่อนจะเข้านี่ทำยังไงอะไรบ้างยังไงบ้างก็ทางกกแกผมก็ทำอยู่ตรงนี้ประมาณ6 เดือน พื้นที่ไม่อำนวยมันเป็นร่องน้ำเพราะว่าตรงนั้น เป็นแร่ธาตุไม่ค่อยดีมันเป็นร่องน้ำเวลาฝนตกเนี่ยมัน ทำลายหมดครับผมเลยย้ายลงไป ไอ้รุ่นพี่รุ่นน้องเขาก็ให้ทำมีพื้นที่เขาก็ให้ทำ ลงไปทำตรงนั้นประมาณ2-3 เดือน ก็มันรู้สึกผลออกมาก็ภูมิใจครับ ภูมิใจคือว่าบางสิ่งบางอย่างก็
พี่ขิงให้อภัยยังคะ
ไอ้ที่เราบกพร่องอย่างกับหมักปุ๋ยฮอร์โมนอะไรเราก็ต้องใช้ใช่ไหม
พี่ขิง พี่ขอโทษ
<coughs> เราก็ทำพี่ๆเขาว่าทำยังไงอย่างนี้
พี่ขิงให้อภัยน้องยังลูก
ก็ไม่ให้อันตรายแก่ตัวนะครับแล้วก็ผู้บริโภคด้วยอย่างนี้
ให้น้องเล่นด้วยได้ยัง
รู้สึกว่ายากกว่าปลูกข้าวโพดไหม
ได้
อะไรครับ
รู้สึกว่ายากกว่าปลูกข้าวโพดไหม
จนกว่าน้องจะไม่ทำอีก
แรกๆก็ยากครับแบกข้าวโพดนี่มันไม่มีแบบว่าแล้วแต่เรายังไงก็ได้ครับจะวางปุ๋ยเมื่อไหร่ก็ได้จะอะไร
น้องก็ไม่ทำ ขอโทษแล้ว
น้องกับพี่ก็เคยแกล้งหนู
ก็ได้เมื่อได้ แต่ว่า แต่ว่าความปลอดภัยไม่มี
น้องยังเล็กอยู่ลูก น้องยังไม่เข้าใจว่า
แต่ว่าทำผักตัวนี้เนี่ยแรกๆเราไม่เข้าใจเกิดอาการยากเหมือนกันลำบากใจบางทีก็ จะสู้ไหมนะอย่างนี้แต่ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆพอดีพี่ๆเขาบอกว่าลองทำไปเรื่อยๆพวกพี่ๆเนี่ยสู้มา 7-8 ปีนี้พี่ไม่ยังไม่ท้อเลยเขาบอก
น้องยังไม่เข้าใจลูกต้องค่อยๆบอก
แต่ผม คิดว่า
ที่ว่าอันเนี้ยเป็นของ
ไอ้ท้อแต่ไม่ถอย
น้องคิดว่าทุกอย่างมันของน้องหมดเลย
ตั้งสติไว้ท้อแต่ไม่ถอยทำไปเรื่อยๆครับมาถึงปัจจุบันนี้ครับ
แต่พี่ทำมา